ภูสำเภาเด่นสง่า ผืนป่าสีเขียว คดเคี้ยวลำน้ำพรม เที่ยวชมวัดพระธาตุ อภิวาทแม่ย่าหลวง บวงสรวงพระยาแถน ดินแดนหน่อไม้หวาน นมัสการหลวงปู่อ้น งามล้นวัดภู เคียงคู่คนสามสวนเด้อพี่น้อง
ภูสำเภา หรือภูตะเภา ตั้งอยู่ในบริเวณพื้นที่ 2 อำเภอ 4 ตำบล 19 หมู่บ้าน ตั้งอยู่ทางทิศตะวันตกของตำบลสามสวน มีลักษณะคล้ายเรือสำเภาคว่ำสลับกับโขดหินลาดชัน ด้านบนเป็นพื้นที่ราบ ซึ่งมีลักษณะเป็นป่าเบญจพรรณ ป่าไผ่ และป่าเต็งรัง สามารถพบพันธุ์ไม้ได้หลากหลายชนิด และมีวิวทิวทัศน์ที่สวยงาม
ครับ สวัสดีครับ หม่องนี้ก็คือผาหินซอง เป็นจุดชมวิวของบนภูตะเภาอีกจุดหนึ่งนะครับ ในการขึ้นมาท่องเที่ยวเชิงธรรมชาตินะครับ มองลงไปที่เห็นวิวของหมู่บ้าน แต่ละหมู่บ้านหลายๆหมู่บ้านที่ข้างล่าง ถ้าพบเห็นบันไดลิงอยู่ในป่าใด แสดงให้เห็นว่าป่านั้นมีความอุดมสมบูรณ์ทางธรรมชาติแน่นอน ตอนนี้การท่องเที่ยวของเขานะครับ เดินทางมาถึงบริเวณหนองหลุมนะครับ บนหลังแปภูตะเภาหรือว่าภูสำเภานะครับ ซึ่งบริเวณหลังแปเนี่ยนะครับ มันนี่เป็นพื้นผิวเรียบๆนะครับ คล้ายๆกับเหมือนกับผืนป่า ก็ยังผืนป่าตามธรรมชาตินำบ้านเฮานะครับ เพราะยางมีต้นไม้หลายๆ แล้วก็ที่มีหนองหลุมนะครับ เป็นหลุมธรรมชาติที่เกิดขึ้น ไว้สำหรับคนเดินป่านะครับ เข้ามาพักอาศัยเพื่อได้อาบน้ำ เป็นการบุกเบิก หรือว่าเป็นการเที่ยวชมผืนป่าที่เป็นธรรมชาติ 100% ที่สุดนะครับ จนได้รับรางวัลธงพระราชทานจากสมเด็จพระเทพนะครับ ได้มา 2 ปีซ้อนนะครับ ซึ่งจุดนี้นะครับเป็นจุดชมวิวที่สวยที่สุดนะครับ บนภูตะเภา เพิ่นเอิ้นว่าผาลิงหาวนะครับ มันมีความสวยงาม มีลมพัดเย็นนะครับ จนว่าลิงสามารถหลับได้ เพิ่นก็เลยเอิ้นว่าผาลิงหาวนะครับอยู่หม่องนี้ผู้ใดขึ้นมาฮอดหม่องนี้แล้วนะครับที่ว่าประทับใจหม่องความสวยงามของ หน้าผาภูตะเภาหม่องนี้จะมองไปข้างล่างทางหลังผมนั่นนะครับ จะเห็นวิวชุมชนทุกหมู่บ้านนะครับ ไปจนถึงภูเม็ง ที่ทอดแต่งานยาวไกลอยู่ทางหลังเฮา นะครับ ถ้าผู้ใดมาเที่ยวภูตะเภานะครับ ถ้าบ่ขึ้นมาถึงตรงนี้ ก็ถือว่ามาบ่ถึงนะครับ ต้องขึ้นมาให้ถึง ก็คือหลังแป หน้าผาลิงหาว ซึ่งเป็นแลนด์มาร์คหรือว่าจุดชมวิวที่สวยที่สุดของภูตะเภาครับคณะนักท่องเที่ยวนะครับ ถ้าอยากจะขึ้นมาเที่ยวชมนะครับ ตั้งแต่มาเห็นพันไม้อยู่เทิงภูเขาเนี่ยก็ ทึ่งแล้วก็ งงหรือว่าสะออนกับธรรมชาติที่เขาสร้างเอาไว้นะครับ เป็นต้นไม้ ที่สวยงามแล้วก็ยืนต้นขึ้นเป็นหมื่นๆต้นนะครับ สวยงามอีหลีอยากให้พี่น้องมาเที่ยวชมนำกันนะครับ ขอบคุณครับ
มาเที่ยวภูสำเภาบ้านเฮาเด้อสามสวน เฮ้